เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามคำนี้ใช้ได้ผลเลยนะอืมถ้าเราทำอะไรที่ผิดแผกไปจากคนอื่นมากเนี่ยเราก็จะอยู่ยากนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าสมมุติว่าเรามีพื้นที่ของเราเราก็สามารถทำอะไรต่างๆโดยที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็ทำไปก็อยู่ไปก็อยู่ได้ แต่จริงๆแล้วการเข้าสังคม ก็ต้องมีนิดนึงอยู่คนเดียวเลยไม่ได้เด็ดขาด ยังไงก็ได้ให้พอดีให้พอเหมาะกับตัวเองถึงจะอยู่ได้อยู่รอดนะ อยู่อย่างไรก็ได้ใช้ชีวิตอย่างไรก็ได้ที่พอเหมาะกับตัวเอง ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนเข้าสังคมบ้าง แต่อย่าถลำลึกลงไป เราก็ต้องเอ่อมีฉากถอย อะไรที่ถลำตัวถอยออกมาเช่น เข้าไปอยู่ในวงสังคมแล้วเมื่อไหร่ที่มีการ เอ่อทำผิดศีลอ่าคือถ้าทุกคนเอาศีลห้ากำกับตัวเองไว้ได้เนี่ยจะดีมากๆเลยสมมติทำผิดศีลน่ะอยู่ในวงสังคมแล้วเขากำลังนินทาคนก็ พาตัวเองถอยออกมาแค่นี้เองง่ายๆ